อันนี้ก็อัปเดตสวนถาดของเรานะครับ ก็อันนี้เป็นโต๊ะกินกาแฟของเราเอง ซึ่งเราก็ไม่ค่อยกินกาแฟหรอก แต่เราจะชอบมีเอาไว้วางโทรศัพท์ไว้วางลำโพงเนาะ เวลาอยู่ในสวน ก็ตอนแรกต้นนี้เนี่ยน้องทำท่าเหมือนจะตายใช่ไหม เราก็คิดว่ามันจะตายแน่ ซึ่งใบที่เคยมีสะพรั่งเลยนะ มันมันมันหลุดร่วงหมดเลย แต่เราก็ยังไว้ใจว่าน้องแข็งแกร่ง เพราะว่าแต่เดิมมันแข็งแกร่งมาก น้องก็ค่อยๆ ทิ้งใบไป แต่เหลือใบยอดใหม่มาเห็นไหม พอยอดใหม่มาพอน้องแตกข้างนะครับ แต่ก่อนมันไม่น้องไม่มีแตกข้างนะ ไอ้มะพร้าวทะเลทรายตัวเนี้ยมันไม่แตกข้างนะ อันนี้มันขึ้นมาแตกข้างเมื่อตอนที่ย้ายมาตะกร้านี้ ตรงในดินเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีอะไรเลย เราใส่แค่ พีทมอสอย่างเดียว แล้วก็ข้างบนเป็นหินภูเขาไฟ แต่แค่นี้ เนี่ยตรงบริเวณรอบเนี่ยนะ เป็นแค่พีทมอสกับหินภูเขาไฟ เพราะเราเชื่อมั่นว่ามันจะทำให้ต้นไม้เรางามได้ โดยที่ไม่ต้องมีสารอาหาร เนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงต้นยิมโนเหมือนกัน ก็จะเป็นพีทมอสอย่างเดียว แล้วก็ข้างบนก็หินภูเขาไฟแปะหน้า กันไม่ให้แบบฝนมัน โดนแล้วมันกระเด็นเนาะ อันนี้น้ำที่เห็นนี่คือน้ำฝนทั้งนั้นเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับกำแพงเนาะ ส่วนตรงดินช่วงเนี้ยจะเป็นดินที่แบบปลูกต้นไม้ปกติ เราก็ใส่ไปมั่วๆ ก็น้องน้องก็รอดนะ แต่ต้นต้นอย่างเนี้ยหูเสือสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยงาม เนี่ยแต่ต้นนี้เพิ่งย้ายมาใหม่ ตอนนี้น้องฟื้นแล้ว น้องชอบเฉย อ่า เนี่ยอันต้นเก่าที่ทิ้งใบก็ก็ก็ฟื้นแล้ว ต้นเล็กก็ฟื้นแล้ว เนี่ยอันนี้คือเป็นลูกลูกๆของต้นต้นต้นนี้นะ ต้นมะพร้าวทะเลทรายต้นนี้ อ่า ส่วนต้นอันเนี้ยไอ้จระเข้ตัวเนี้ย เราไม่รู้ว่าเรียกชื่อว่าอะไร เพราะเราซื้อมาแล้วก็ไม่รู้ชื่อ น้องก็อวบขึ้นแล้ว น้องน้องไม่ตุย น้องอวบขึ้น น้องสู้แดดได้แล้ว แบบแข็งแกร่งมาก อ่า ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้ ก็อาจจะยังไม่สวยอะไรหรอก แต่เราก็แบบ เราแค่อยากลองปลูกเฉยๆ ก็จะประมาณนี้ครับสวนถาดของเรา